อืมวันนี้ภารกิจใหม่ของเราจะเริ่มเมื่อไหร่เนี่ย นั่งรอตั้งนานแล้วนะเนี่ย เมื่อไหร่หัวหน้าจะโทรมาสักทีนะ
เฮ้ยพี่ฝนนี่ขี้บ่นตลอดเลย
อืม
นี่อยู่บนโลกก็บ่น นี่เราจะออกไปดาวอังคารยังบ่นอยู่อีก
ก็นั่งรอตั้งนานแล้วเนี่ยภารกิจใหม่เมื่อไหร่จะมาสักทีเนาะ
แล้วดูท่านั่งเขาดิ โอ้โห เอาเดี๋ยวเขาก็โทรมาเองอะเขากำลังเติมเชื้อเพลิงอยู่ไม่ใช่เหรอ
อืมน่าจะใช่แล้วมั้ง
อืม ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเมื่อไหร่เขาจะโทรมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตืดตืด
หืม
ตืดตืดเฮ้ย มาแล้ว ฮัลโหล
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 พร้อมแล้ว
เออ
พร้อมแล้ว เดี๋ยวมาที่ฮุตตันก่อนนะทุกคน
พร้อมแล้วเหรอคะ
เอาพลทหารเอกมาด้วยนะ
ได้เลยค่ะ เฮ้ยพี่เอก
หืม
ฮุตตันเรียกเราแล้ว
อ้าว ไปฮุตตันเรียกเขาเหรอ
ใช่ตอนนี้ฮุสตันเรียกเราแล้วอ่ะตอนนี้เราต้องรีบไปแล้วนะ
เอาตอนนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วรีบรีบมากเลยด้วย
แสดงว่าได้เวลาที่เราจะออกเดินทางแล้วพี่ฝนมาเร็ว
ไปเร็วเข้า
นี่ขึ้นรถ
เราจะต้องไปที่ฐานฮุสตันก่อนพี่เอกไปเร็วเข้า
เราไปขึ้นบังคับปืนทำไม
<laughs> ดูดิโหช้าจังเลย
นี่ไง ถอยรถอยู่นี่ไง
ไม่รู้ว่าวันนี้ภารกิจที่เราจะต้องไปสำรวจดาวอังคารน่ะจะเป็นยังไงบ้างนะ
ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ มากับพี่เอกทั้งที
อุ้ยหวั่นใจเหมือนกันนะเนี่ย นี่เราอยู่กันบนโลกมนุษย์มานานมากแล้วอ่ะไม่ได้ไปนอกโลกตั้งนานภารกิจวันนี้จะเป็นยังไงเนาะ
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
เราถึงฮุสตันแล้ว ปิดประตูใส่หน้าเฉย
เออ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วครับมาดาม มากันแล้วเหรอพวกเธอสองคน
ใช่แล้วล่ะค่ะตอนนี้พวกเรามาถึงแล้วตอนนี้มาดามมีอะไรพวกเรา ให้พวกเรารับใช้เหรอคะ
ตอนนี้เชื้อเพลิงของยาน SpaceX อ่ะ ถูกเติมจนเต็มเรียบร้อยแล้วนะ
ถูกเติมจนเต็มเรียบร้อยอย่าบอกนะว่าวันนี้เราจะต้องขึ้นไปบน SpaceX เลยงั้นเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวจดก่อนจดก่อน
เดี๋ยวพวกเธอน่ะเปลี่ยนชุดมนุษย์อวกาศแล้วก็ขับรถไปที่ SpaceX ได้เลย
ได้เลยค่ะมาดาม
เตรียมตัวได้เลยนะ
ได้เลยค่ะมาดามแล้วภารกิจของเรายังไงดีคะมาดาม
ค้นหาสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร
ได้เลยค้นหาสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร พี่เอกได้ยินเปล่า
อืม ได้ยินพี่ฝนว่าแต่ว่าเราไปเปลี่ยนชุดกันตรงไหนได้เนี่ย
เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันในนี้ดีกว่าเออมาดามคะงั้นพวกเราขออนุญาตเปลี่ยนชุดในนี้เลยนะคะ
ได้ไปมุมนู้นละกัน ตรงนี้อุจจาตา
ได้เลยมาดาม yes sir ไปพี่เอกพวกเราไปกันดีกว่า
ไป เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
แยกย้ายแยกย้าย
เปลี่ยนชุด
แยกย้ายเปลี่ยนชุดคนละมุม
นี่นี่เรียกมาเปลี่ยนเปลี่ยนมุมนี้แล้วกัน
พี่เอกอยู่นั้นนะ เออเออเดี๋ยวพี่ฝนอยู่ตรงมุมนี้แล้วกัน
อ่า
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน ปึ๊บ ชุดนักบินอวกาศงั้นเหรอ พี่เอกตื่นเต้นจังเลยอะ
ตื่นเต้นทำไมอ่ะ
ไม่ได้ไปอวกาศมานานมากแล้ววะดิ เสร็จยังได้ยัง
เสร็จนานแล้วมาเร็ว
พี่ฝนนี่พวกเราจะออกไปอวกาศกันจริงๆเหรอก็ใช่นะดิจอร์จนายก็ต้องไปกับฉันด้วยนะอย่าลืมใส่ชุดอวกาศล่ะ
ทำไมพี่ฝนช้าจังเลยอ่ะ
มาแล้ว
เอา
มาแล้วเรียบร้อย
<laughs> แล้วจะรีบใส่หมวกทำไม
เอ้าไม่ใส่หมวกแล้วจะออกไปนอกอวกาศได้ไงอะ
ก็เรายังไม่ได้ขึ้นยานเลยรีบแทะมานี่มา
เอาเหรออ่ะเอาหมวกออกออกก่อนก็ได้
<laughs> มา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 
เอาหมวกออกก่อนโอเค
รีบใส่หมวกแทะ
ไปแล้วไปแล้วไปไปไปเลย
พร้อมแล้วนะ อ้าวว่าแต่ว่าตำแหน่งที่ตั้งพี่ฝนได้มาแล้วใช่ไหม
ได้มาแล้วตำแหน่งที่ตั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดจีก่อนนี่นี่ตรงไปเลยตรงไป
ตรงอย่างเดียวนะ
ใช่ตรงไปตรงไป นั่นแหละตรงไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
อ่าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
อ่าเลี้ยวขวาขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเรียกว่าอะไรในสะพานเหรอเรืออะไรทางด่วน
ฮะ <laughs> จะไปรอดไหมเนี่ย
<laughs> ขึ้นทางด่วนมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องตั้ง จี พี เอส ตรงนี้ใช่ไหมอ้าวนั่นไงนั่นไงถึงแล้วตรงนี้แหละที่เราจะสามารถเปิดยานอวกาศได้
ตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่เปิดตรงนี้เลย
อ่าตรงนี้เลยนะ
ใช่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละนี่ไงนี่ไง สัญญาณดังมากเลยอ่ะเราสามารถเปิด SpaceX ตรงนี้ได้
จริงเปล่า
นี่ไงดูดิเห็นยังนี่ไงเห็นยัง
ส่องอยู่นี่ไง
นี่ไงนี่ไงไปเราไปเปิด SpaceX กันดีกว่า
เปิดได้ยังอะเนี่ย
นี่ไงนี่ไงกำลังจะเปิด ตรงนี้เลยตำแหน่งพิกัดตรงนี้เลยเอาแล้วนะ
เบอร์สิบสองเนี่ยนะ
มาแล้ว เบอร์สิบสองเนี่ย ปึ๊บ
ปึ๊บ
เปิด มาแล้วอ่ะรูเมทรูเมทเรียบร้อย
เปิด หุย
มาแล้ว
โห
เป็นไงบ้าง
ยานอวกาศ SpaceX
ถูกต้อง
โอ้โห
โอ้โหใหญ่โตมากเลยอะ
โอ้โห
โอ้รัฐบาลประเทศเรานี่สุดยอดเลยนะส่งพวกเราขึ้นไปยังดาวอากาศเอ้ย <laughs> ดาวอังคาร
ไปยันดาวอังคาร
ไปเร็วพวกเราไปพี่เอกเราไปกันเถอะ
ไป เขาบอกว่าให้สำรวจระบบยังชีพทุกอย่างก่อนด้วยนะพี่ฝนนะ
ใช่ใช่สำรวจระบบยังชีพก่อนที่จะขึ้นไปยังอวกาศอะ
เดี๋ยวข้างล่างนี่มีอะไรหรือเปล่า
ฐานทัพตรงนี้แบบกว้างใหญ่มากตรงนี้เป็นฐานปล่อยจรวดไง
เราต้องเข้าไปในจรวดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เราต้องเข้าไปใน SpaceX เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงฝั่งนี้สำรวจก่อน นี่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 ตรงนี้คือการขึ้นยาน นี่ไง นี่นี่นี่ขึ้นยานฝั่งนี้นี่นี่
เปิดเลยดิ
เปิดเลยเหรอ เราไม่ไปสำรวจอะไรแถวนี้ก่อนเหรอ
อ้าว
นี่ไงนี่ไง ต้องเข้าไปในลิฟต์ก่อนเปล่า
เข้าไปในลิฟต์เนี่ยนะ
เออขึ้นไปดูนี่ไง
อ่าขึ้นไปดู
ใช่ขึ้นมาดูตรงนี้ได้
โอ
เพื่อที่เราจะได้เข้าไปยังยานอวกาศโอ้นี่ไง
้
มันสามารถเข้าไปได้ทุกชั้นเลยอะ
ใช่แล้วอันนี้คือมาขึ้นชั้นบนใช่ไหม
ใช่น่าจะมาขึ้นชั้นบนนี่ไงโอ้ โหข้างบนมีหอบังคับการเดี๋ยวเราสำรวจก่อนเดี๋ยวเผื่อเราจะติดต่อพุสตันนะ นี่ไงข้างบนมีหอบังคับการอยู่นี่เห็นไหม
พี่ฝนแต่
มีดาวเทียม
มาดามบอกว่าให้เราอะตรวจสอบระบบของ SpaceX ทั้งหมดก่อนนะ
ตรวจสอบงั้นเหรอ งั้นเราก็ต้องเข้าไปตรวจสอบข้างในกันแล้วอ่ะ
เราต้องลงไปชั้นล่างใช่ปะ
ใช่ ต้องลงไปชั้นล่าง เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนก็แล้วกัน เอ่อ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับตรวจสอบงั้นเหรอ มันก็จะต้องมีอันนี้ แล้วก็ค้อนนี่ แบบนี้เลย
เดี๋ยวพี่เอกเอาแท็บเล็ตลงไปด้วย
นี่
อ่า
นี่ แบบนี้ สำรวจ สำรวจ อย่าลืมเช็คให้ดีนะ จดรายชื่อให้ดีนะ ว่าเราต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ โอเคไหม
ได้ได้ได้ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยว
มาพวกเรา
นี่พี่เอกต้องเอานี้ไปด้วย
เอาไปทำอะไร
เอาไป
หาผีเหรอ
เอาไปหา
เอาไปหาผีเหรอ
<laughs> เนี่ยตืด
อ๋ออ๋ออ๋อเออใช่ใช่ใช่
ตืด ตืด
เราจะต้องหาสำรวจสิ่งแปลกปลอมด้วยนะ
เอาละลงแล้วนะเฮ้ยโอ้โห
ลงเลย
ลงพวดเลยอะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เอาละพี่เอกลงลิฟต์ก่อน
ลงไปชั้นล่างใช่ไหม
ปึ้ง
ปึ้ง นี่
เรียบร้อยแล้วพี่ฝนเสบียงเขาคงเอาขึ้นมาให้แล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วล่ะเชื้อพงเชื้อเพลิงเรียบร้อยแล้ว
ข้างล่างแค่เติมเชื้อเพลิงเพราะนั้นเราเข้านี่เลยนะ
ใช่ เราต้องสำรวจข้างใน
เปิดยังไงอะ
กดดิ กดเปิดประตู
เปิด เปิดประตูเออได้แล้วอุ๊ย
ปึ๊บ เรียบร้อย
ออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม
เชื้อเพลิง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เหมือนกับที่มาดามบอก เขาบอกว่าตอนนี้ SpaceX ของเราพร้อมที่จะขึ้นอวกาศเรียบร้อยแล้วอ่ะ
ความเสียหาย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่ ข้างล่างน่าจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นพื้นที่ส่งยาน่ะ
นี่พี่เอกลงมาเช็คดูแล้วระบบสายไฟโอเค
เป็นไงบ้าง สายไฟโอเค
ดีทุกอย่างพี่ฝน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไอ้นี่ด้วย ไฟฉาย
นี่ทุกอย่างดีหมดเลย
ทุกอย่างเรียบร้อยไหม
ใช่ใช่ใช่
เรียบร้อยดีใช่ป่ะ
เรียบร้อยดีเรียบร้อยดี
เป็นไงบ้าง
ใครเปิดไฟอ่ะ
นี่ไง พี่ฝนเปิดไอ้นี่แล้วก็สวยแล้ว
เฮ้ยแล้วพี่เอกยังไม่ได้ขึ้นเลย
ขึ้นมาดิ
<laughs> อยู่ตรงไหนเนี่ย
ขึ้นมาดิ
แล้วขึ้นยังไงอ่ะ
กระโดดขึ้นมาดิ
กระโดดขึ้นมายังไงอ่ะพี่เอกขึ้นไม่ได้
กระโดดขึ้นไม่ได้ออกไปนอกบ้านก่อนหมายเลขสิบสาม
มาแล้ว
ได้ยัง
โดดขึ้นมาได้แล้วโอ้โห
เออขึ้นมายัง
โห
ตอนนี้พี่ฝนเปิดกระสวยอวกาศแล้วนะ
ว่าแล้วร้อนชะมัดเลย
ร้อนไหม
ร้อนดิ
เพราะว่าตอนนี้เราต้องเตรียมเครื่องก่อนไง
อันนี้ถังออกซิเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
ออกซิเจนร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวเดี๋ยว
ป่ะ
เดี๋ยวพี่เอกขอเช็คดูก่อนนะ
เป็นไงมั่ง
นี่นี่เช็คดูเฮ้ยพี่ฝน
เป็นไง
ออกซิเจนไม่มีรั่ว
ไม่รั่วนะ โอเคได้เลย
โอเค ไม่รั่วนี่ไงนี่ไงไม่รั่วไม่รั่วอ่า
ฟูนี่ไงเต็ม ออกซิเจนฟูเลย เรียบร้อย
แล้วก็อันนี้ทางเข้าใช่ไหมเราต้องขึ้นชั้นบนใช่ไหม
ใช่ ต้องขึ้นชั้นบน มาดูชั้นต่อไป
ไป
นี่ไงเสบียงอาหาร
ไหนกล้วยเนี่ยนะ
เสบียงอาหารนี่ในตู้เย็นนี่มีอีก
อ๋อตกใจนึกว่าไปอวกาศให้กินแค่กล้วยลูกเดียวตายแน่เลย
นี่สำรวจแล้ว ปึ๊บ
<laughs>
นี่นี่ห้อง
โอเคเสบียงอาหารครบอันนี้
ห้องสำหรับรับประทานอาหาร เรียบร้อย
เราต้องไปที่ไหนต่อเนี่ยพี่ฝน
ขึ้นชั้นบนต่อไง
ข้างบนมันมีควันอะไรด้วยอ่ะ
ควันอะไรอ่ะ
นั่นน่ะดิ
เฮ้ย มันเป็นแค่ไอ้นี่ ที่ส่งไอ้นี่มาเฉยๆออกซิเจนยังไม่มีปัญหาอะไร
อันนี้เหรอพี่เอกนึกว่ามันไหม้อะเนี่ย
ไม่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 ที่ส่งออกซิเจนยังไม่มีปัญหาอะไร
อะไรอ่ะ ไคโตสลีปอันนี้คือที่นอน
ใช่ที่นอนสำหรับ
เราสามารถเข้าไปนอนแล้วก็จำศีลระหว่างที่มันเหาะขึ้นไปอวกาศใช่แล้ว
ออกไปนอกอวกาศใช่แล้ว
อ่าแล้วพี่ฝนเปิดโหมดอะไรขึ้นมา
ยังไม่ได้เปิดอะไรเลยแค่ดูเฉยๆ
เมื่อกี้ เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ ไคโตสลีปพี่เอกกดไม่ได้อ่ะ
เปียกกดไม่ได้เหรอ
ใช่อ๋อ พี่เอกไม่ได้เป็นหมอพี่ฝนเป็นหมอนี่ไงพี่ฝน
พี่ฝนไม่ได้เป็นหมอพี่ฝนเป็นนักบินอวกาศ
ก็มันเขียนอยู่เนี่ย
<laughs> พี่ฝนเป็นทุกอย่างเลยได้เลยได้เลยไม่เป็นไรมาพวกเราขึ้นไปชั้นบน
เออ เราต้องไปไหนตันต่อเนี่ย
มองอะไรไม่เห็นเลยนี่สว่างวาบมาเลยอ้าวอ๋อเข้ามาอยู่ในนี้แล้วเหรอ ขึ้นไปชั้นบนขึ้นไปชั้นบน
ไม่มีอะไรนะพี่ฝนตรงนี้อุปกรณ์ก็ปกติดีนะเดี๋ยวพี่เอกขอเช็คดิ
นี่ห้องอะไร อุปกรณ์สำหรับ อาบน้ำเรียบร้อยดีไหม
นี่น้ำไงน้ำที่เราใช้ข้างในนี่ไง
เรียบร้อยดี ดูสิอาบน้ำได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปนอกอวกาศจะอาบน้ำไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยว
อาบได้อาบได้
ขอ ขอเข้าไปในนี้หน่อยนะ พี่เอกเปิดไม่ได้อะ
เปิดได้ดิ
พี่เอกเปิดไม่ได้จริงๆอ้าว
อ่าเปิดได้แล้วไป เป็นไงมั่ง
โอ้ใช้ได้เลย เฮ
<laughs> ขัง
้ ย
ขังอยู่ในนั้นแหละ
เอ้าปะโท
มาเร็วมาเร็วมันมี มันมีบันไดอีกฟากหนึ่งฝั่งนี้มานี่เร็ว
ฝั่งไหน
นี่นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ขึ้นมา
ฝั่งนี้เหรอฝั่งนี้ไปไหนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ นี่ไงห้องบังคับการ ห้องบังคับการ
โอ้นี่มีตัดระบบ สื่อสารตัดระบบเชื้อเพลิงอันนี้แจ้งเตือน alert เวลาเกิดปัญหา
ใช่แล้ว
โอ้นี่เช็คต่างหากแล้วก็อันนี้อะไร
เอาเช็คยังเช็คเรียบร้อยยัง
shift light path light
จดรายการเรียบร้อยไหม
ทุกอันโอเคพี่ฝน
ทุกอันโอเคแล้วใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เมื่อกี้พี่ฝนเปิดระบบเชื้อเพลิงเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราสามารถขึ้นไปบนอวกาศได้แล้วนะ
ใช่ใช่โอเคอยู่โอเคอยู่โอเค
โอเค ปิดได้เปิดได้เรียบร้อยพร้อมยัง
เช็คดูแล้วไม่มีปัญหาแล้วแหละ
พร้อมยังพร้อมที่จะขึ้นไปยานอวกาศยัง
อ้าวขึ้นขึ้นขึ้นมา
พร้อมแล้วใช่ไหม ได้เลย
เอาแล้วนะเดี๋ยวพี่เอกจะเปิดอุปกรณ์ตรงนี้แล้วนะ
ได้เลยเปิดอุปกรณ์ได้เลย
เปิดแล้ว
เปิดแล้วนะ
เขาดาวได้เลย
เขาดาวได้เลยนะจะนับถอยหลังแล้วนะ
เอายังอ่ะ
เอาแล้ว
เฮ้ย
เอาแล้วตอนนี้เรากำลังขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศของโลกเราแล้ว
ทำไมขึ้นเร็วจังอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะนับเขาดาวแล้วพร้อมยังพร้อมแล้วนะ นับเขาดาวแล้วนะ
อ๋ออันนี้อันนี้เปิดเปิดข้างบนแล้วใช่ไหม
ใช่แค่เปิดข้างบนเฉยๆกำลังทะยานขึ้นไปแล้วเปิดแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
พร้อมอีกยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่วินาทีเราก็จะขึ้นไปนอกอวกาศแล้วตอนนี้โอ้โหเครื่องบินเริ่มสั่นแล้วอะเครื่องบินเริ่มสั่นแล้ว
สั่นแล้วเหรอ
SpaceX เริ่มสั่นแล้ว
โอ้ไอพ่นมาทำงานพี่ฝน
ทำงานไหม
ทำงานเนี่ยสั่นอยู่เนี่ย
ทำงานอยู่ใช่เปล่า
เออไม่ค่อยแรงแต่ก็โอเคอยู่
กำลังออกขึ้นไปนอกอวกาศแล้วนี่นี่ชั้นบรรยากาศนอกโลกแล้ว
โอ้ โอ้พุ่งแล้ว
โอ้
โอ้
ยเออ
ย โอ้โห
เฮ้ย พี่เอก
โหเราเราเห็นดาวอยู่ข้างหน้านั่นนะพี่ฝน
เฮ้ย โห อย่าบอกนะว่า อย่าบอกเราว่าเรามาถึงแล้วเหรอ
ยังหรอกอันนี้มันดวงจันทร์เราต้องไปนอนจำศีลก่อน
เราต้องไปนอนจำศีลก่อนเหรอ
ใช่รอเวลาอีกนานเลยอ่ะ
โอ้ อีก อีกกี่ปีเนี่ยอีกกี่วันน่ะกว่าจะถึง อะไรนะ
ดาวอังคาร
ดาวอังคารน่ะ งั้นเอาเป็นว่า
ก็ต้องต้องลอยไปเรื่อยๆอ่ะ
งั้นเอาเป็นว่าวันเนี้ยเราคงต้องไปจำศีลก่อนแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้เหนื่อยเหลือเกิน
ใช่ ไปไปจำศีลกัน
ไป จำศีลกันดีกว่า
ฟึบเอาอันไหนอ่ะ
ฟึบ เลือกอันสักอันหนึ่งก็แล้วกัน
เรียกเอาอันนี้แล้วกัน อ๋อ
อันไหนอ่ะอันนู้นเหรอ
หลับ
จะจำศีลแล้วใช่ไหม
จำแล้ว
เออไปหลับไปได้เลยปึ๊บ